ภายใต้สายตาของทุกคน เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และครึ่งชั่วยามต่อมาโจหยวนก็ยังคงนั่งและรวบรวมพลังปราณอยู่ภายใต้น้ำตกนั้น นี่มันเกินหนึ่งชั่วยามไปแล้วนะ ไอ้เจ้าเด็กนั่นมันยังทนได้อยู่อีกอย่างนั้นหรอ นั่นยังไม่ถึงขีดจำกัดของเขาอีกหรือยังไงกัน ด้วยระดับพลังของเขามันเป็นไปไม่ได้นี่นะที่เขาจะอยู่ได้นานขนาดนี้ อะไรกัน นี่มันผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้ว แต่ทำไมเจ้าเด็กนั่นมันยังไม่ยอมแพ้อีก บ้าเอ๋ย ตอนนี้ข้าใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว มิน่าลาถึงได้ตอบรับง่ายได้นัก ที่แท้มันก็เก็บงำพลังเอาไว้นี่เอง แต่ว่านะ มันคิดว่าข้าไม่ได้เตรียมการอะไรไว้หรือยังไงกัน โจหยวนหนอโจหยวน ในเมื่อเจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน เม็ดยาสีแดงเข้มที่ฉีเย่วกลืนลงไปนั้นมีชื่อว่าโอสถจิตแกร่ง มันสามารถเพิ่มพูนจิตวิญญาณได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ว่าหลังจากใช้แล้วพลังจิตวิญญาณจะเหือดแห้งไปชั่วเวลาหนึ่ง ภายใต้ฤทธิ์ของโอสถ จิตวิญญาณของฉีเย่วก้าวเข้าสู่ขอบเขตมายา เช่นนี้ข้าก็จะสามารถสัมผัสถึงพลังปราณไขกระดูกหยกได้แล้ว สามารถดูดซับได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เอ๋ นี่มันไม่ถูกต้อง ปราณไขกระดูกหยกทั้งหมดของน้ำตกกำลังไหลไปรวมตัวกันที่โจหยวนอย่างนั้นหรอ ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เขาสามารถยืนหยัดได้นานขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะเรื่องจิตวิญญาณของเขานี่เอง อย่างดีที่วันนี้ข้าได้เตรียมการไว้ ไม่อย่างนั้นข้าคงได้ตกม้าตาย ลายเข็มจิตวิญญาณ ลายเข็มวิญญาณอักขระต้นกำเนิดระดับหนึ่ง สามารถควบแน่นจิตวิญญาณของตนเองให้เป็นเข็มและโจมตีไปยังจิตวิญญาณของอีกฝ่ายได้ เดิมทีด้วยพลังวิญญาณของฉีเย่วไม่สามารถใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณได้ เขาก่อนหน้านี้ได้ไปขอให้คนช่วยสลักอักขระต้นกำเนิดให้เป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยสรรพคุณของโลหิตจิตแกร่ง ถึงจะสามารถใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณแบบที่ไม่มีใครรู้ตัวได้ การโจมตีแบบนี้ไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย แต่มีการทำลายล้างต่อจิตวิญญาณอย่างใหญ่หลวง จิตวิญญาณเมื่อได้รับบาดเจ็บ การฟื้นฟูนั้นจะทำได้ยากลำบากอย่างยิ่ง ฮือฮือโจหยวนจงลิ้มรสของขวัญชิ้นใหญ่ที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าให้ดีเถอะ อ่ะนี่มันการโจมตีทางจิตวิญญาณอย่างนั้นหรอ จิตวิญญาณของฉีเย่วทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้กัน พลังโจมตีทางจิตวิญญาณของเขาใกล้เข้ามาแล้ว ข้าต้องหยุดดูดซับปราณไขกระดูกหยกไปก่อนและใช้พลังจิตวิญญาณทั้งหมดมาสร้างโล่ป้องกัน ฮือเจ้านะไม่สามารถต้านทานสิ่งนี้ได้หรอก ในเมื่อเจ้าเป็นคนลนหาที่ตาย ข้าก็จะเล่นตามน้ำเจ้าไปหน่อยก็แล้วกัน ยะสำเร็จแล้วทะลวงแนวป้องกันไปได้แล้ว อ่ะสิ่งนี้มันคืออะไรกัน คัมภีร์เพ่งจิตเทพบทขยี้ปฐมกาล ที่พิลึกกึกกือที่แห่งนี้มันคือที่ไหนกัน บ้าชีพข้าจะถูกดูดเข้าไปแล้ว เออมาไม่นะ เออ ร่างกายของข้ากำลังถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว เออ มีคนออกมาแล้วมีคนโดนน้ำตกพัดออกมาแล้วเป็นใครกัน นะนี่มัน ฉีเย่วนี่นาสีหน้าซีดเซียวดูท่าทางสะบักสะบอมทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้กัน นะนั่นก็หมายความว่าผู้ชนะก็คือ โจหยวนอย่างนั้นสินะอ่ะองค์ชายชนะแล้ว นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เดี๋ยวก่อนมีปัญหาแล้วฉีเย่วนี่มัน จิตวิญญาณของเขาได้รับบาดเจ็บอะไรนะโจหยวนนี่เจ้าใช้วิธีสกปรกอย่างนั้นหรือต่ำช้า หาเล่นสกปรกอย่างนั้นหรอเจ้าก็ลองดูที่กลางหน้าผากของเขาก่อนสิถ้าข้าดูไม่ผิดนั่นน่าจะเป็นอักขระต้นกำเนิดระดับหนึ่งลายเข็มวิญญาณนะ หากไม่ใช่เพราะเขาใช้ลายเข็มวิญญาณลอบโจมตีข้าก็คงไม่ลงเอยแบบนั้นหรอก อ่ะล่องรอยนี้มัน ที่แท้เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เองมันเป็นอักขระต้นกำเนิดลายเข็มวิญญาณจริงๆด้วยฉีเย่วคนนี้พลังฝีมือเหนือกว่าองค์ชายชัดๆแถมยังต้องใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้อีก กลับแพ้ซะได้ช่างขายหน้าจริงๆไม่มีความมั่นใจยังกล้าไปท้าทายคนอื่นแพ้จนไม่เหลืออะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเวลาฝึกฝนหนึ่งชั่วยามครึ่ง พวกเราสำนักเจียขอน้อมรับไว้ด้วยความยินดี พวกเจ้า อย่าพึ่งได้ดีใจกันเยอะเกินไป รอถึงเวลาสอบคัดเลือกระดับสำนักเมื่อไร พวกเราจะกลับมาทวงตำแหน่งอันดับหนึ่งคืน เมื่อถึงตอนนั้นจะให้พวกเจ้าได้ชดใช้คืนเป็น2 เท่าเลย โว้เยี่ยมมากพวกเราชนะแล้วโจหยวนสุดยอดไปเลย โจหยวนเก่งมากๆ สร้างชื่อเสียงให้กับสำนักเจียของพวกเรา เยี่ยมเยี่ยมไปเลย เยี่ยมเกินไปแล้ว ทุกคนโปรดรอก่อน เวลาหนึ่งชั่วยามครึ่งที่สำนักเจียของพวกเราชนะได้มา ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ทุกท่านให้เกียรติ มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ ถือเป็นการขอบคุณหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยาม ข้าจะแบ่งเวลาให้กับอีก3สำนัก เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของโจหยวน ศิษย์ของอีก3สำนักต่างมีสีหน้าละอายใจ เดิมทีพวกเขามาเพียงแค่เพื่อซ้ำเติมสำนักเจียและหวังจะแบ่งเวลาเอาผลประโยชน์จากสำนักเจียไป ไม่คาดคิดว่าโจหยวนไม่เพียงแต่จะไม่ถือโทษโกรธเคือง แถมยังแบ่งเวลาครึ่งชั่วยามให้กับพวกเขา การเอาความดีตอบแทนความแค้นเช่นนี้ทำให้พวกเขาทั้งหมดละอายใจและเลื่อมใสในตัวโจหยวนเป็นอย่างมาก เช่นนั้นพวกเราก็ขอขอบคุณฝ่าบาทพะยะค่ะ ดีฝ่าบาทช่างเดินเกมได้อย่างดีเยี่ยมเป็นอย่างมาก สามารถซื้อใจคนได้หมด ต่อไปจะจัดการอะไรก็ง่ายดายขึ้นมากแล้ว เหล่าครูใหญ่อีก3สำนักต่างก็มองไปยังโจหยวนด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน ในใจของพวกเขาในตอนนี้ต่างรู้สึกหวาดหวั่นในตัวของโจหยวน ณ เวลานี้พวกเขาเพิ่งจะรู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาขององค์ชายท่านนี้ และในภายภาคหน้าพวกเขาต่างคิดในใจกันว่าจะไม่ร่วมเกินองค์ชายท่านนี้เป็นอันขาด บ้าเอ๋ย โจหยวน โจหยวน ฉีเย่วเจ้าอย่าได้โมโหไปเลย หากต้องประมือกันจริงๆ เขาไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าได้หรอก หมอนั่นมันก็แค่อาศัยว่าจิตวิญญาณพอฝึกฝนมาบ้างเท่านั้นเอง ฉีเย่วย่อมรู้ตัวดีว่าโจหยวนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตนเอง เพียงแต่การประลองในครั้งนี้แพ้อย่างน่าอนาถอดสูเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงเหล่าศิษย์สำนักอื่นๆลับหลัง เยาะเย้ยและต่อว่าเขา ทำให้ชื่อเสียงของเขาในสำนักต้าโจเสียหายไปกว่าครึ่ง ทำให้เขารู้สึกอัดอั้นตันใจจนอยากจะกระอักเลือดออกมา การสอบคัดเลือกระดับสำนักใกล้เข้ามาแล้ว ถึงตอนนั้นเจ้าก็สามารถเอาชนะเขาได้อย่างสง่าผ่าเผย สิ่งที่สูญเสียไปทั้งหมดในวันนี้เจ้าจะสามารถทวงคืนกลับมาได้ วางใจเถอะถึงคราวสอบคัดเลือกระดับสำนักเมื่อไร ข้าจะทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเอาไปจากข้าในวันนี้ แต่ว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มันมีความพิลึกกึกกือ ข้าเองก็ต้องเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของข้าแล้วเหมือนกัน จะต้องไม่เปิดโอกาสให้มันได้แก้ตัวแม้แต่เล็กน้อย โจหยวนเจ้าจำไว้เลย หลังจากช่วงเวลานั้นเหล่าศิษย์ของสำนักเจียก็ได้มีช่วงเวลาที่สงบสุข และมีเวลาในการใช้น้ำตกมากขึ้นอีกด้วย ทำให้ความเร็วในการฝึกฝนของพวกเขาทุกคนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และเหล่าศิษย์สำนักอี้ก็ไม่กล้ามาหาเรื่องพวกเขาอีกเลย ส่วนศิษย์จากสามสำนักอื่นก็ยิ่งรู้สึกละอายใจ เพราะโจหยวนได้แบ่งเวลาให้กับพวกเขา พวกเขาแสดงท่าทีที่เป็นมิตรอย่างยิ่งต่อสำนักเจีย ในช่วงเวลาไม่นานขวัญกำลังใจของสำนักเจียก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซูโหยวเว่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ภายใต้สถานการณ์ที่มีทรัพยากรในการฝึกตน ด้วยความเร็วที่น่าตกตะลึง นางทะลวงชีพจรที่ 5 ได้สำเร็จแล้ว โจหยวนเองก็ไม่ยอมแพ้ด้วยความช่วยเหลือจากอัคระต้นกำเนิดธาตุเหมันและอัคคี เขาแทบจะเปิดชีพจรที่ 4 ได้พร้อมๆกับตอนที่ซูโหยวเว่ยเปิดชีพจรที่ 5 ได้สำเร็จ เปิดชีพจรระดับที่ 4 เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ข้าทะลวงชีพจรที่ 4 ได้แล้ว ต่อให้ข้าต้องปะทะกับฉีเย่วตรงๆ ตอนนี้ข้าก็ไม่กลัวเขาแล้ว แต่ว่าตอนสอบคัดเลือกระดับสำนักยังไม่มาถึง ตอนนั้นฉีเย่วก็อาจจะเปิดชีพจรที่ 7 ได้แล้วก็เป็นได้ ตอนนี้การเปิด 4 ชีพจรของข้ามันยังไม่เพียงพอ หากเขาสามารถเปิด 7 ชีพจรได้แล้วจริงๆ มันก็จะเป็นเรื่องยากในการเอาชนะเขา ตำหนักราชวงศ์ต้าโจ ฮ่าฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมจริงๆ ภายในระยะเวลาอันสั้นเจ้าก็สามารถทะลวงได้ถึงระดับที่ 4 ของชีพจรแล้ว สมแล้วที่เป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์ต้าโจจริงๆ